และผู้ชนะ The Face Thailand Season หก คือ บี บี
บีบี บียังคา ณฐมน โพลัค สาวน้อยวัย สิบเจ็ด ปี ลูกครึ่งไทยสโลวาเกีย ผู้สร้างประวัติศาสตร์เป็น The Face Thailand ที่อายุน้อยที่สุด ดาวรุ่งพุ่งแรงที่กำลังเป็นที่จับตามองในเวลานี้ แม้การแข่งขัน The Face Thailand Season หก จะจบลงไปแล้ว แต่ชื่อของ บีบี ยังคงเป็นกระแส เพราะความสามารถบวกกับ Energy เต็ม หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เธอนั้นโดดเด่น เส้นทางนางแบบของ บีบี เริ่มตั้งแต่วัยเยาว์เลยล่ะค่ะ บีบี เป็นลูกสาวของหนิงกมลากัมพูณอยุธยา อดีตนักแสดงและนางงามชื่อดัง รองอันดับ สาม Miss Thailand World ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และตัวแทนประเทศไทยบนเวที Miss World ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งคุณแม่หนิงกมลาได้โพสต์เล่าใน Instagram ค่ะว่า เริ่มส่งเสริมให้ บีบี เรียนทั้งร้องทั้งเต้นเดินแบบและการแสดง สะสมประสบการณ์ตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ พา บีบี ไปแสดงที่ไหนก็ไม่เคยบ่นเลย แต่งตัวแต่งหน้าทำผมกันเอง ต่อมา บีบี เริ่มเรียนเดินแบบอย่างจริงจังในวัยเพียง สิบเอ็ด ปี ผ่านทั้งงานเดินแบบและถ่ายแบบมามากมาย จนกระทั่ง The Face Thailand Season หก เปิดรับสมัคร บีบี ไม่ลังเลเลย เพราะเธอเคยบอกคุณแม่ว่าอยากเป็น The Face Thailand จากนั้น บีบี ก็ได้เข้ามาอยู่ในทีมของ Mentor Pancake และทุ่มเทกับทุกแคมเปญแบบไม่มีถอย อย่างเช่นแคมเปญภาพเดี่ยวที่ บีบี ก็ห้อยตัวสุดผาดโผนและกลายเป็นภาพเดี่ยวที่ดีที่สุด ทำให้เธอเป็นผู้ชนะในแคมเปญนี้ นอกจากนี้ บีบี ยังเป็นเจ้าของมีมดังอย่างล็อกเชดไม่ fade ไม่ fail ซึ่งกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกโซเชียล และในแคมเปญกษัตยาที่หลายคนกังวลว่า บีบี อาจจะพูดไม่ชัด เพราะเป็นลูกครึ่ง เรียนอินเตอร์ตั้งแต่เล็ก ไม่คุ้นเคยกับการพูดภาษาไทย แต่ผลงานกลับออกมาดีเกินคาด และเป็นผู้ชนะในแคมเปญนี้ จนพิสูจน์ว่าเธอมีทั้งพรสวรรค์และความพยายาม จากเด็กหญิงที่เริ่มสะสมประสบการณ์ตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ สู่การเป็นนางแบบวัย สิบเจ็ด ปี ผู้คว้าแชมป์ The Face Thailand Season หก และกลายเป็น The Face ที่อายุน้อยที่สุด วันนี้คุณแม่หนิงกมลาคือเบื้องหลังการบ่มเพาะ และ บีบี เองก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตอย่างสวยงาม และสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่ ให้เชื่อมั่นในความฝันและก้าวสู่ความสำเร็จได้ แม้ในวัยที่อายุยังน้อย